หนุ่มเหยียดคนอีสานงานเข้าแล้วเล่นกับใครไม่เล่น คืนวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการตั้งห้องสนทนาในแอปพลิเคชันดัง Clubhouse ก็มีคลิปเสียงหลุดออกมาพบว่ามีการพูดคุยในเชิงเหยียดชาวอีสาน อาทิ อีสานมีหน้าที่แค่เกี่ยวข้าวให้คนกรุงแดก คนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุ 12 ขวบ คนอีสานใจแตก มักมีลูกก่อนวัยอันควร หาพ่อไม่ได้เพราะคนอีสานมันร่าน คนอีสานส่วนใหญ่ชอบให้ลูกไปมีผัวฝรั่ง เพราะคนอีสานทำมาหากินไม่ได้ เลยต้องไปเกาะคนอื่นกิน ต่อให้ไปออกโหนกระแสก็จะไม่มีวันขอโทษคนอีสาน นอกจากนี้ยังมีการกล่าวพาดพิงลิซ่าแบล็คพิงค์นักร้องสาวชาวไทยชื่อดังระดับโลก ซึ่งเป็นชาวบุรีรัมย์เช่น ถ้าอีสานดีจริงลิซ่าก็คงกลับมาอยู่แล้ว ลิซ่าเนรคุณแผ่นดิน ไปอยู่นู้นก็สบายกว่าอยู่อีสานอย่างแน่นอน กล่าวหาว่าลิซ่าไปทำอาชีพอื่นที่ไม่ใช่นักร้อง จนล่าสุด #Clubhouse Toxic ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทย มีผู้รีทวิตมากกว่า 800,000 ครั้ง โดยชาวเน็ตต่างแสดงความไม่พอใจ และตามหาว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นใคร ล่าสุดหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยผู้ดำเนินรายการโหนกระแส ซึ่งถูกพาดพิงใน Clubhouse ดังกล่าว ได้กล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่อง 3 ถึงกรณีนี้ว่า น้องๆท่านไหนที่เล่น Clubhouse เมื่อคืนนี้ แล้วไปพูดถึงชาวอีสานเขา แล้วบอกว่าอยากจะมาออกรายการโหนกระแส มานะครับ ขอให้มา อย่าเก่งแต่ปาก อยากให้มาออก จะได้คุยกันสักหน่อยนะครับว่าไปด่าเขาทำไม ผมรออยู่นะ ติดต่อมาเลย ซึ่งชาวโซเชียลต่างบอกว่า หากไปออกรายการจริงๆ ก็คงจะหงอยเป็นไก่ต้ม และคงบอกว่าผมรู้เท่าไม่ถึงการอีกแน่ๆ คนแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ